สวัสดีค่ะพี่เมย์จาก YouTube ช่องเมทินีแฮนด์เมดสำหรับคลิปนี้พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักดอกหกเหลี่ยมหน้าตาดอกออกมาแบบนี้ผังลายพี่เมย์จะลงไว้ที่แฟนเพจลงที่ Facebook แล้วก็ที่กลุ่มบ้านงานฝีมือเมทินีแฮนด์เมดตามไปเก็บได้ช่องทางจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอด้านล่างถ้าจะถักลายนี้พี่แนะนำไหมเบอร์ยี่สิบจะได้ขนาดดอกออกมาสวยดูผังลาย ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะคลิปเป็นคลิปตัดต่อนะคะถ้าไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนลงมือเลยค่ะลายนี้สวยค่ะผังลายที่จะใช้ในการสาธิตนะคะพี่เมย์จะใช้ผังลายนี้ผังลายนี้เวลาถักมันจะมีแค่สามแถวแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามลักษณะดอกนะคะจะเป็นดอกหกเหลี่ยม ถ้าจะถักลายนี้แล้วเอาไปต่อเป็นเสื้อแนะนำให้ใช้ไหมเส้นใหญ่จะสวยเดี๋ยวพี่จะสาธิตด้วยไหมเบอร์ยี่สิบให้ดูว่าถ้าเบอร์ยี่สิบจะได้ขนาดดอกออกมาเท่าไหร่วิธีอ่านผังผังลายนี้นะคะสามารถถักได้สองวิธีก็คือถักเป็นดอกออกมาก่อนแล้วเอาไปต่ออีกวิธีหนึ่งก็คือถักแบบต่อดอกไม่ตัดไหมถ้าเราจะถักวิธีธรรมดาตอนที่เราเริ่มตรงนี้เราจะเริ่มด้วยการถัก โซ่ห้าพอโซ่ห้าเสร็จแล้วขึ้นโซ่สี่ขึ้นโซ่สี่เสร็จแล้วสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะที่มีขีดอยู่สองขีดคือการถักทิปเปิลโคเชทิปเปิลโคเชก็คือการถักพอสองคอพันหัวเข็มสองครั้งะคะ่ะโซ่สี่จะแทนหลักที่หนึ่งถักพอสองคอสองหลักแล้วรวบพร้อมกันขั้นด้วยโซ่ห้าถักกีบ เวลาถักกีบก็พันหัวเข็มสองครั้งสามหลักรวบพร้อมกันขั้นด้วยโซ่ห้างานเราออกมาจะได้ทั้งหมดหกกีบถักวนมามาปิดตรงนี้ลายนี้ให้ระวังตรงจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดตอนที่จบแถวมันจะจบโดยการถักโซ่สองแล้วถักดับเบิลโคเชดับเบิลโคเชคือเอฟคือพอหนึ่งคอลงไปตรงจุดรวบเพื่อให้งานมันขึ้นตรงกลางหลังจากนั้นแถวที่สองมันจะขึ้นตรงกลางกีบก่อน ขึ้นโดยการถักโซ่สามแล้วตรงนี้ถักดับเบิลโคเช่5หลักขั้นด้วยโซ่หนึ่งตัวกลีบตรงนี้จะเป็นดับเบิลโคเช่ทั้งหมดสิบหลักลงไปช่องโซ่ขั้นด้วยโซ่1ถักซ้ำกลีบที่2วนมางานจะมาปิดโดยที่มาถักอีกครึ่งกลีบที่เหลือตรงนี้เป็นโซ่หนึ่งแล้วถักดับเบิลโคเช่ลงไป4หลักปิดงาน พอปิดงานตรงนี้เสร็จเราขึ้นโซ่แล้วถักซิงเกิลสัญลักษณ์ตัวบวกคือซิงเกิลโคเชซิงเกิลโคเชคือ X คือคอทอแล้วเราจะถักกลีบแถวสุดท้ายโดยการถักพันหัวเข็มสองครั้งแล้วทำปุ่มพันหัวเข็มสองครั้งแล้วทำปุ่มออกมาทั้งหมดสองสี่หกเจ็ดหลักพอเจ็ดหลักเสร็จแล้วหลักสุดท้ายถักซิงเกิลลงไปตรงกลางแล้วถักวนค่ะ เดี๋ยวพี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักแบบธรรมดาให้ดูก่อนส่วนที่เป็นต่อดอกไม่ตัดไหมแล้วตามต่อนะคะเดี๋ยวพี่ถักให้ดูอีกทีหนึง่งผังลายพี่เมย์จะลงไว้ที่แฟนเพจที่เฟซบุ๊กแล้วก็ที่กลุ่มบ้านงานฝีมือเมทินีแฮนด์เมดก็ตามไปเก็บได้ถ้าต้องการผังลิงก์ที่จะไปผังจะอยู่ตรงคําอธิบายใต้คลิปวิดีโอด้านล่างช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ก็อยู่ที่คําอธิบายใต้คลิปวิดีโอด้านล่าง คําอธิบายจะมีอธิบายผังลายที่ส่วนที่จะต้องดูเรามาดูอุปกรณ์แล้ว<ม>ลงมือถักกันเลยค่ะไหมที่พี่จะใช้สาธิตพี่จะใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบถักเส้นเดียวเข็มโคเชเป็นเข็มเงินเบอร์สองขนาดหัวหนึ่งจุดห้ามิลหนึ่งจุดห้ามิลคือตรงนี้นะคะตรงนี้ตรงที่มือพี่จับ เรามาดูวิธีถักถักตามผังลายลายจะมีอยู่แค่สามแถวแถวที่หนึ่งขึ้นด้วยโซ่ห้าโซ่ห้าแล้วเราแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้นแทงแล้วลึงผ่านเดี๋ยวตอนถักพี่จะถักเก็บเส้นนี้มาด้วยขึ้นโซ่สี่ โซ่สี่พันหัวเข็มสองครั้งโซ่สี่เป็นเป็นพันหัวเข็มสองครั้งหลักที่หนึ่งเราถักอีกสองหลักอันนี้เป็นหลักที่สองอน,นี่เป็นหลักที่สามดูแพทเทิร์นประกอบแล้วคุณจะอ่านแพทเทิร์นเป็นเพราะว่าตอนที่พี่ถักพี่จะบอกว่ากำลังถักอะไรอยู่ต่อด้วยโซ่ห้าพันหัวเข็มสองครั้งเวลาพันหัวเข็มสองครั้งใช้สบัดข้อมือ หลักที่หนึ่งอันนี้เป็นหลักที่สองหลักที่สามรวบโซ่ห้าพันหัวเข็มสองครั้ง ซ้ำแบบนี้จะได้งานออกมาทั้งหมดหกกลีบสามกลีบแล้วต่อไปเป็นกลีบที่สี่ถ้าพันหัวเข็มสองครั้งเวลาปลดก็จะปลดสองครั้งครั้งละสองแล้วรวบพร้อมกันโซ่ห้าพันหัวเข็มสองครั้ง มันจะปลดทีละสองทีละสองแล้วค้างไว้พันหัวเข็มสองครั้งปลดทีละสองทีละสองแล้วค้างไว้รวบทั้งหมดจะมีอยู่หกกลีบเรามาดูกลีบสุดท้ายกลีบที่หกกลีบที่หกนะ ซ่ห้าหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามรวบมาถึงตรงนี้เรารูดได้นะพอรูดเสร็จแล้วเราตัดเส้นนี้ได้เลยค่ะตัดเส้นที่เริ่มต้นได้มันจะได้ไม่เกะกะมือเราหลังจากนั้น เรามาดูวิธีปิดแถวที่หนึ่งปิดแถวที่หนึ่งโดยการถักโซ่สองพันหัวเข็มนี่นะคะถักดับเบิลโคเชค่ะแทงลงไปตรงจุดรวบดึงออกมาถักดับเบิลโคเชหรือเอฟหรือพอหนึ่งคอเราแถวต่อไปมันจะเริ่มจากตรงกลางอันนี้เป็นแถวที่หนึ่งหน้าตาแบบนี้ แถวที่สองมันจะขึ้นตรงกลางกลีบโดยการขึ้นด้วยโซ่สามพอโซ่สามเสร็จแล้วถักดับเบิลโคเชลงไปห้าหลักค่ะหลักที่หนึ่งสองหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้าเวลาเราใช้เข็มโคเชรเราไม่ต้องสาวนะคะใช้ใช้ดันแล้วก็ดึงกลับอย่างนี้ตามแล้วลูกโซ่ กับตัวลายมันจะออกมาเท่ากับตัวหัวเข็มหัวเข็มมีผลกับชิ้นงานถ้าเข็มเปลี่ยนไหมเปลี่ยนลักษณะของงานจะเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนเป็นเบอร์อื่นได้ไหมแล้วแต่เรานะคะมันไม่ได้มีอะไรกําหนดแน่นอนว่าถ้าไหมเบอร์ยี่สิบจะต้องใช้เบอร์นี้นะมันแล้วแต่แล้วแต่เราเราชอบเราสามารถปรับได้พอเราถักไปถักมาเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าแรงมือเราเองอะ่ะ เบอร์ยี่สิบเข็มที่เหมาะกับเราอ่ะเบอร์อะไรนะคะลองถักดูเก้าสิบหลักนะคะสิบหลักเสร็จแล้วขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วถักซ้ำเหมือนเดิมมันจะได้งานออกมาทั้งหมดหกกีบเดี๋ยวเรามาปิดที่ครึ่งกีบสุดท้ายตอนนี้เราก็ถักลงไปอันนี้สิบหลักค่ะ ดูเวลาพี่ถักนะคะพี่จะไม่ได้สาวใหม่ขึ้นมาพี่จะเป็นตามแรงของเข็มนิ้วที่ช่วยประคองให้งานเท่ากันคือนิ้วกลางนิ้วกลางข้างขวามันจะเป็นตัวประคองไหมไม่ให้ไหมเลื่อนออกเนี่ยเวลาเราถักมันจะเข้าไปอยู่ในนิ้วเห็นไหมคะสองสี่หกเจ็ดการปล่อยไหมด้านซ้ายก็มีผลนะคะมีผลกับชิ้นงาน ลองใช้วิธีเอาไหมาพาดผ่านมืออย่างนี้ดูแล้วเราจะถักได้นานไม่ทําให้ปวดข้อมือค่ะสองสี่หกแปดเก้าสิบขั้นด้วยโซ่หนึ่งถักวนมาคลิปที่ทําเป็นคลิปตัดต่อนะคะถ้าไวไปกดจุดดูไม่ทันกดย้อนตอนนี้เราก็ถักวนมาค่ะแล้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาปิดที่กลีบนี้ เรามาดูปิดกลีบสุดท้ายตอนที่เราขึ้นเราขึ้นแค่ครึ่งกลีบตอนงานวนกลับมาเราจะมาถักตรงนี้โดยการถักดับเบิ้ลโคเชอีกีส่หลักเพราะตอนที่เราขึ้นเราขึ้นด้วยโซ่โซ่เป็นหลักที่หนึ่งแล้วเราก็ถักดับเบิลโคเชาหลักตรงนี้เราจะแทงเข้าไปตรงโซ่3ที่เริ่มต้นโซ่1โซ่2แทงลงไปตรงโซ่3ค่ะ มันจะอยู่ตรงกลางพอดีขึ้นงานด้วยโซ่หนึ่งแล้วถักซิงเกิลโคเช่ลายมันจะมีอยู่แค่สามแถวแถวต่อไปอก,กีบมันจะขึ้นตรงกลางตรงนี้ตรงที่เป็นช่องกีบมันจะขึ้นโดยการพันหัวเข็มสองครั้งลงมาที่ช่องนี้ดึงสองสองแล้วก็รวบหลังจากนั้นทำปุ่มค่ะปุ่มถักโซ่สาม โซ่สามเวลาลงแทงทะแยงแบบนี้ดึงผ่านพันหัวเข็มสองครั้งทั้งหมดเจ็ดหลักอันนี้หลักที่สองเดี๋ยวพี่ทำปุ่มให้ดูอีกวิธีปุ่มอีกหนึ่งวิธีคือลงตรงนี้แล้วดึงผ่านลองดูว่าเราถนัดวิธีไหน พันหัวเข็มสองครั้งโซ่สามแทงทะแยงแบบนี้ก็ได้ใช้สองนิ้วนี้ช่วยพันหัวเข็มสองครั้งโซ่สามดึงผ่านหนึ่งสองสามสี่ อันนี้หลักที่ห้าโซ่สามอืมพันหัวเข็มสองครั้งอันนี้หลักที่ห้านะคะต่อไปหลักที่หกหลักที่เจ็ดมันจะลงไปที่เดิมค่ะทั้งหมดเจ็ดหลัก ซ่สามแทงทะแยงแล้วดึงอย่างเงี้ยแต่ต้องใช้สองนิ้วนี้ช่วยนะนี่นะคะเป็นโซ่สามแทงทะแยงดึงผ่านหลังจากนั้นมันจะลงตรงกลางค่ะลงตรงกลางตรงนี้กลางกลีบถักซิงเกิลงานออกมาจะเป็นแบบนี้กีบที่สองก็พันหัวเข็มสองครั้งโซ่สาม แหงดึงผ่านพันหัวเข็มสองครั้งทั้งหมดเจ็ดหลักอันนี้หลักที่สองพันหัวเข็มสองครั้งลงไปโซ่สามแทงทะแยงดึงผ่านถักเจ็ดหลักทั้งหมดออกมาจะได้งานหกกลีบ เราจะถักกีบดอกโดยที่ถักพันหัวเข็มสองครั้งแล้วก็ทําปุ่มนะคะวนมาจนมาถึงตรงจุดเริ่มต้นเราจะปิดงานโดยการแทงลงไปตรงโซ่หนึ่งตรงที่เราเริ่มแทงดึงผ่านแล้วล็อกโซ่เวลาล็อกโซ่ก็คือการถักโซ่หนึ่งแบบนี้แล้วตัดไหมออกมาถ้าเราถักเป็นงานต่อดอกที่ถักดอกเก็บไว้ไม่ต้องดึงออกมานะคะแค่นี้ทําล็อกไว้แบบนี้ วลาเราจะเอาไปต่อเราค่อยดึงออกแต่นี้พี่สาธิตเราจะได้ดอกออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะถักจากแรงมือพี่ไหมเบอร์20หัวเข็มที่ใช้1.5มิลได้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางดอกเป็นดอกหกเหลี่ยมเวลาเราวางวางดอกหกเหลี่ยมต้องวางแบบนี้กลีบที่หนึ่งอยู่ข้างบนกลีบที่สองอยู่ข้างล่างสองกลีบขวาสองกลีบซ้ายดอกจะตั้งหน้าตาแบบนี้ถ้าเป็นดอกหกเหลี่ยมเวลาเราวัดเส้นผ่าศูนย์กลางเราจะวัดแบบนี้ วัดจากมุมหนึ่งด้านมาหามุมอีกหนึ่งด้านพี่ได้เส้นผ่าศูนย์กลางหกเซนถ้าวัดความสูงความสูงของดอกคือวัดแบบนี้ความสูงของดอกได้7เซนสันมุมสันมุมเวลาวัดตรงนี้มันมีทั้งหมดเจ็ดน,นะคะวัดอันที่สี่กับอันที่สี่สันของดอกจะได้3เซนครึ่งดอกจะเป็นดอก ขนาดกำลังพอดีค่ะก็เล็กๆถ้าเราใช้ไหมที่แตกต่างออกไปเป็นไหมเบอร์สิบหกดอกก็จะเล็กลงไปเวลาเราต่อดอกดอกนี้เวลาต่อถ้าเป็นดอกหกเหลี่ยมจุดที่มันจะต่อถ้าเป็นแนวตรงมันจะต่อเข้าด้านนี้จุดที่มันจะต่อนะคะมันจะเริ่มต่อตรงที่อยู่ตรงกลางก็คือปุ่มที่สี่มันจะต่อปุ่มที่สี่ตัวนี้หนึ่งจุดอันนี้อีกสองจุด มันต่อแค่สองจุดนั่นแสดงว่าหนึ่งมุมต่อแค่สองจุดเท่านั้นจุดนี้กับจุดนี้ตามต่อนะคะลายนี้พี่เมย์จะเอาไปต่อเป็นเสื้อแต่จะสอนแบบต่อดอกไม่ตัดไหมลายสวยค่ะลองเอาไปปรับใช้ดูถ้าคุณจะถักเป็นต่อดอกปกติแนะนำให้ใช้ไหมเส้นใหญ่ไหมเบอร์ยี่สิบจะสวยดอกขนาดกำลังดีถ้าเป็นเบอร์สิบหกขนาดดอกมันจะเล็กลงไปอีกลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ต้องการติดต่อติดตามพี่เมย์ดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอชอบกดไลค์ใช่ด share, กดแชร์กดสับสไคร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่พี่อัปเดตใหม่ๆพบกันคลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ